สวัสดีครับ
สวัสดีครับอหลังเกมครับทุกคนวันนี้เรามาก่อนเกมพูดคุยกันถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลกที่ 2 ของ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวไล่เรียงกันทีละวันทีละคู่ไปเลยนะครับ มาเริ่มที่ คืนวันนี้นะครับ คืนวันอังคารนะครับ ไปที่คู่แรกก่อนก็คือแอสตันวิลล่ากับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแอสตันวิลล่าอยู่อันดับ 7 ของพรีเมียร์ลีกนะครับ ลูกทีมของอูไนเอเมรี่จะเปิดบ้านวิลล่าพาร์คต้อนรับปารีสของหลุยส์เอลิเก้นะครับ สกอร์จากนัดแรกนะครับเป็นปารีสที่ได้เปรียบอยู่ที่ 3-1 นะครับ ก่อนเกมวันนี้เนี่ยวิลล่ามีเตะนะครับบุกไปถล่มเซาท์แฮมป์ตันได้ถึง0-3นะครับสวนทางกับ PSG เลยนะครับ เพราะว่าไม่มีเตะนะครับพักมาแบบเต็มๆแบบนักเตะนี่ฟิตเปรี้ยเลยนะครับ ในเกมนัดแรกนะครับ PSG ทำเกมรุกได้เหนือกว่าชัดเจนนะครับ ผมรู้สึกว่ายิงโอกาสยิงไป 20 กว่าครั้งเกือบ 30 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ต้องไม่มองข้ามเกมรับของแอสตันวิลล่านะครับว่าทำได้ดีนะครับวิลล่าเนี่ยต้านปารีสได้นานนะครับมาเสียประตูที่3เนี่ยคือนาทีที่ 90 บวกแล้วนะครับจะจบเกมแล้วนะครับ ก็คืออีกนิดเดียววิลล่าก็จะจบประตูแค่ 2-1 นะครับผลต่างก็จะประตูเดียว เพราะงั้นก็ ต้องไม่ลืมนะครับว่าเกมรับของวิลล่านี่ก็ไม่ใช่ขี้ๆเหมือนกัน อ่ะ มาวิเคราะห์คู่แรกกันก่อนไม่ใช่วิเคราะห์สิประเมินแนวทางพี่อิวคิดว่ายังไงครับคู่นี้
คู่นี้หมายถึง เกมมันพอเกมแรกเนาะมันจบด้วยสกอร์ห่างถึง2ประตูเนาะด้วยสกอร์3-1ที่ PSG เป็นฝ่ายนำมาก่อนแล้วก็ได้พักมาเต็มๆเลยนะครับไม่ต้องมาแข่งสุดสัปดาห์ใดๆทั้งสิ้นได้พัก1สัปดาห์เต็มๆเนี่ย ไม่จำเป็นอ่ะมันไม่มีเงื่อนไขอะไรใดๆทั้งสิ้นที่ทำให้ PSG ต้องเร่งเกมเหมือนนัดที่2ที่เจอลิเวอร์พูลเนาะที่ต้องเร่งเกมพอเราแพ้มาก่อนเราต้องกลับมาชนะให้ได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นแต่ก็ ไอความกดดันเนี่ยมันจะอยู่ที่วิลล่า ผมว่าเปเชจะประคองครับประคองให้แค่ตัวเองเข้ารอบได้อาจจะจบเสมอ นะครับ แล้วก็โอลุยริเก้ก็จะเก่งกับอะไรแบบเนี้ยผมว่าตั้งแต่สมัยอยู่บาซ่าละจังหวะเคาน์เตอร์บ้างจังหวะอะไรบ้างใช่ไหมหลุยส์ริเก้เป็นคนที่เก่งแบบนี้ด้วยครับ ประมาณนี้นะในมุมมองผม
เสมอเท่าไหร่
ผมให้นะผมให้ 1-1-1นะครับไม่ขาดคู่นี้ไม่ขาด
เสมอ
มันไม่จำเป็นต้องเล่นเกมใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ
ผมมองว่า คือด้วยความอันตรายของแนวรุกปารีสอ่ะมันทั้งเร็วแล้วก็จัดจ้านทุกตัวนะครับผมคิดว่าปารีสก็จะทำประตูได้นะครับซึ่งสวนทางกับแนวรุกของวิลล่าซึ่งค่อนข้างจะแบบทื่อๆหน่อยเงี้ยผมคิดว่าเกมนี้อาจจะจบที่ปารีส
อืม
2-1 อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใจผมนะผมลุ้นให้วิลล่าทำได้ดีนะผมว่าผมอยากเห็นต่อเวลาแล้วก็อยากเห็นการดวลจุดโทษกัน
อืม
ของมาร์ติเนสแล้วก็ดอนนารุม่านะสำหรับผมคิดว่านี่น่าจะสนุกสำหรับแฟนบอลที่แบบไม่ได้เชียร์ใครทั้งสิ้นในเกมนี้นะครับแต่ว่าเอาโอเคความเป็นไปได้ผมไม่คิดว่าปารีสก็น่าจะเข้ารอบได้แบบนิ่มๆนะครับ
<laughs> คือแต่ผมเสียดายเนาะถ้ามันต่อเวลาที่หรือดวลจุดโทษที่ฝรั่งเศสอ่ะอย่างนัดที่แล้วที่มาร์ติเนสมันย้อมหัว อาร์เจนตินาไปแล้วโดนโหโดนล้ออะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะสนุกนะหมายถึงว่าพอมาร์ติเนสมันเป็นประตูกวนส้นตีนด้วยเออเออเสียดายเสียดาย
ใช่ แล้วแบบ ไปยืนจุดโทษอยู่ฝั่งแฟนปารีสด้วยนะไม่น่าจะสนุกมากอ่ะ
โอ้โหน่าจะสนุกมากใช่ใช่แล้วคนฝรั่งเศสเนี่ยไม่ค่อยชอบด้วยนะเออ หมันด้วยนะเออ
ใช่ใช่ มีเบื้องลึกเบื้องหลังกันอยู่
<laughs> ครับอืม
ไปที่เกมนัดที่2ของคืนวันอังคารครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะเจอกับบาร์เซโลนานะครับลูกทีมของนิโก้โควัชนะครับจะเปิดซิกแนลอินดูนาพาร์คนะครับต้อนรับการมาเยือนของลูกทีมของฮันซี่ฟลิกนะครับซึ่งบาร์ซ่าเนี่ยชนะดอร์ทมุนด์มาที่มอนจูอิกมาได้4-0เลยนะครับได้เปรียบแบบ เหนือเหนือเห็นเห็นเลยนะครับทั้ง2ทีมมีเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทางด้านดอร์ทมุนด์เนี่ยบุกไปเสมอกับบาเยิร์นมา 2-2 นะครับส่วนบาร์ซ่าก็บุกไปชนะเลกาเนสมาได้0-1นะครับก็ทั้ง2ทีมไม่ได้พักชุดตัวจริงกันมากเท่าไหร่นะครับสภาพร่างกายก็อาจจะ ไม่ได้เต็ม 100% นักนะครับบาร์ซ่านะครับมีเจ็บเพิ่มนะครับก็คืออเล็กซานโดรบาลเด้นะครับเจ็บ hamstring นะครับก็จะไม่ได้ลงนัดนี้นะครับแล้วก็มีข่าวว่าอินิโกมาร์ติเนสอาจจะโดนพักด้วยเพราะว่า ถ้าลงเนี่ยแล้วก็โดนใบเหลืองเนี่ยเกมนัดต่อไปก็จะ ไม่ได้ลงนะครับส่วนข่าวดีก็คือดานี่โอโมนะครับหลังที่เจ็บไปประมาณ3เกมตอนนี้กลับมาติดทีมแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ชัวร์ว่าแฮนซี่ฟลิกจะเลือกใช้โอโมหรือเปล่านะครับส่วนทางดอร์ทมุนด์ครับก็เช่นเคยครับก็จะไม่มีซาบิเซอร์นะครับไม่มีชลอตเตอร์แบ็กแล้วก็อาจจะมีลุ้นว่าเอเมริชานก็อาจจะไม่ได้ลงเพราะว่ามีข่าวว่า ล่าสุดเนี่ยไม่ได้ซ้อมร่วมกับเพื่อนนะครับก็คู่นี้สำหรับผม ก็คิดว่าเป็นงานสบายสำหรับบาร์เซโลนานะครับดอร์ทมุนด์เนี่ยผมคิดว่าเล่นเต็มที่อยู่แล้วนะครับเล่นในสนามที่น่ากลัวที่สุดในยุโรปใช่ไหมครับ
อืม อืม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 ใช่ใช่ใช่
มันยังไงมันก็ต้องเดือดอยู่แล้วเพราะงั้นผมคิดว่าดอร์ทมุนด์ก็จะเล่นรักษาฟอร์มรักษาศักดิ์ศรีได้ดีแต่ว่าด้วยความที่เกมมันห่างกันไปไกลนะผมคิดว่าบาร์ซ่าก็น่าจะทำได้อาจจะเป็นบาร์เซโลนา 2-1 นะเพราะว่าผมอยากให้ดอร์ทมุนด์ยิงได้ด้วยลูกหนึ่ง
ครับอืม ถ้ามุมมองผมอยากจะถามแบบแฟนดอร์ทมุนด์ที่เข้ามาหรือมันอาจจะมีน้อยเนาะในไทยหรืออะไรเงี้ยหรือทีมดอร์ทมุนด์จริงๆว่า ถามจริงๆว่าแบบมีความแบบว่าความมั่นใจที่จะเข้ารอบอยู่ไหมอะไรเงี้ยแรงจูงใจของคุณมากพอที่จะเข้ารอบอยู่ไหมอะผมคิดว่าไม่นะหมายถึงว่าก็แค่ เล่นโปรแกรมให้จบอาจจะจริงจังอาจจะจริงจังขออาจจะชนะแต่ไม่ได้หวังถึงเข้ารอบใช่ไหมสำหรับถ้าเป็นแฟนดอร์ทมุนด์แต่ยิ่งมีปัญหาเรื่องแนวรับอย่างทั้งเอมิเล่ชานทั้งชาร์ลอตเดอร์เบกอะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็นแนวรับตัวสำคัญของทีม ผมว่าต้านไม่อยู่อย่างนัดแรก ขนาดพยายามเล่นแต่นัดแรกดอร์ทมุนด์ก็เล่นไม่เป็นธรรมชาติเนาะ เล่น5อะไร4 4อะไรอะ5-4-1ป่ะผมไม่มั่นใจเออรู้สึกไม่เป็นธรรมชาติเลยอะไรเงี้ยครับก็ ดูแล้วก็ ผมคิดว่าบาร์ซ่าชนะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเร่งรัดเอาโอโม่ลงในนัดนี้เนาะแบบพักให้เต็มที่แล้วก็ไป เอาจริงเอาจังกับการคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนดีกว่าอะไรเงี้ยนัดนี้ก็พักตอนไหนก็ได้เอากาบีลงมาไล่บอลดีกว่า
ใช่
ใช่ครับ ผมคิดว่าบาร์ซ่าชนะ
ผมคิดว่าวันนี้ถ้าเปิดเกมไปครึ่งแรกไม่มีอะไรพิสดารเกิดขึ้นเช่นแบบว่า Dortmund ได้2ประตูอย่างรวดเร็วเงี้ยผมคิดว่าแฮนซี่ฟลิกก็คงเลือกที่จะพักตัวจริงหลายตัวนะครับเพราะว่าต้องเก็บแรงไว้เจอโกปาเดเล
อืม
final ซึ่งเป็นเอลกลาซิโกใช่ไหมที่บาร์ซ่าจะเตะกับมาดริด
ใช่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 
อันนี้เป็นโอกาสที่บาร์ซ่าจะได้พักตัวแล้วผมคิดว่าฟลิกคงไม่เสี่ยงเอา แบบตัวจริงไปเล่นแบบ90นาทีแน่นอนนะครับเพราะงั้นก็คงจะเป็นงานไม่ยากสำหรับบาร์ซ่านะครับแต่ก็คงจะไม่ได้แบบว่ายิงกันอุตลุดเหมือนเกมแรกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าน่าจะตั้งใจจะพักตัวผู้เล่น อ่ะโอเคไปต่อที่คืนวันพุธนะครับมาที่คู่แรกนะครับอินเตอร์มิลานนะครับจ่าฝูงเซเรียเอนะครับลูกทีมของซิเมโอนี่อินซากิจะเปิดบ้านต้อนรับบาเยิร์นมิวนิกของแวนซองคอมพานีนะครับสกอร์นัดแรกนะครับสูสีนะครับแต่อินเตอร์มิลานกลุ่มความได้เปรียบอยู่นิดนึงที่2-1นะครับก่อนหน้าเกมนี้นะครับอินเตอร์มิลานเล่นเมื่อวันเสาร์ก็ชนะกายารีไปได้ 3-1 นะครับแบบสบายๆส่วนทางบาเยิร์นก็อย่างที่เรียนไปนะครับเสมอกับ Dortmund มา2-2นะครับ เกมนี้นะครับผมยังมั่นใจในตัวของ อินซากิแล้วก็มิลานนะครับมองไปที่ความเหนียวแน่นของมิลานใน UCL นี่ยิงได้17ประตูอาจจะไม่เยอะแต่เสียประตูไปแค่3ประตูเท่านั้นนะครับแล้วคู่แข่งที่มิลานเจอนี่ไม่ใช่กระจอกกระจอกเลยนะครับการเสียแค่3ประตูใน UCL นี่เรียกว่าการันตีความเหนียวของอินเตอร์เลยนะครับส่วนบาเยิร์นเนี่ยยิงได้29ประตูนะครับก็สมน้ำสมเนื้อกับกองหน้าของบาเยิร์นนะครับแต่ว่าเสียประตูไปถึง16ประตูนะครับนัดนี้ผมไม่คิดว่าอินเตอร์บาเยิร์นจะเสียอีกนะครับเพราะว่าขนาดในบ้านเนี่ยก็ยังเสียไปถึง2ประตูแล้วก็เสียประตูให้อินเตอร์มิลานด้วยนะทีมที่แบบว่าไม่ได้มีแนวรุกจัดจ้านอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมรับของบาเยิร์นผมคิดว่าปีนี้ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับก็คิดว่ามิลานน่าจะทำได้นะครับในบ้านสบายๆ 1-0
ในรอบ8ทีมเนี่ยในรอบ8ทีมที่เข้ามาในรอบ8ทีมนี้เนาะ ไม่มีทีมไหนอยากเจออินเตอร์ที่สุดเว้ยสำหรับผมนะอินเตอร์นี่คือทีมที่จุกจิกเขี้ยวเนาะด้วยความเป็นสไตล์บอลอิตาลีด้วยเกมรับ เจาะยากเน้นรัดกุมอะไรเงี้ยครับ เออ แล้วดู บาเยิร์นปีนี้ก็ดูเอาแน่เอานอนเดี๋ยวสวิงเนาะหมายถึงว่าเดี๋ยวสวิงไปมาเดี๋ยวผลการแข่งขันก็อยู่ๆก็ดีขึ้นมาเดี๋ยวแย่เดี๋ยวแย่ไปผมคิดว่า แพ้หมายถึงว่าไม่ถึงกับขั้นแพ้หรอกแต่ ตัวอินเตอร์จะประคับประคองให้ตัวเองเข้ารอบได้ด้วยแค่เอาเสมอก็พออะไรอย่างเงี้ยครับไม่0-0ก็1-1นะครับ
อืม
เพราะเกมรับก็ยังดีอยู่ไม่จำอาจจะไม่เสียประตูให้กับแต่แนวรุกของ บาเยิร์นเนาะมันปฏิเสธแฮร์รี่เคนไม่ได้นะครับ เออก็
อืมอืม
ก็แต่ผมให้ศูนย์ให้1-1นะผมให้เครดิตแนวรุก ของ
อืม
บาเยิร์น1 เม็ด
จริงๆเนี่ยผมอยากจะเข้ารอบต่อไปแล้วไปเจอบาเยิร์นมากกว่าไปเจออินเตอร์นะ ปีนี้รู้สึกว่ามั่นใจที่จะเล่นกับบาเยิร์นมากกว่าแต่ว่าทำใจเชียร์บาเยิร์นเกมนี้ไม่ได้จริงๆนะครับยังไงก็ขอเชียร์อินเตอร์ไว้ก่อน
เออ
นะครับไม่สามารถกลืนเลือดตัวเองไปเชียร์บาเยิร์นได้ เอาละมาถึงคู่เอกของคืนวันพุธแล้วก็คู่เอกของรอบนี้เลยก็ว่าได้นะครับเรอัลมาดริดนะครับอันดับ2ของลาลิก้าสเปนจะเจอกับอันดับ2ของพรีเมียร์ลีกก็คืออาร์เซนอลนะครับลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าครับจะเดินทางมาเยือนราชันชุดขาวที่รังเลยนะครับที่เบนาบิวแล้วก็ไม่ได้มาตัวเปล่านะครับแต่ว่าแพ็คลูกมาด้วยนะครับลูกนี่คือ ลูกบอลนะครับ3ลูกหลังจากที่ อาร์เซนอลชนะมาได้3-0ในเลกแรกนะครับก่อนหน้านี้ครับเรอัลมาดริด มีเกมเมื่อวันอาทิตย์นะครับบุกไปเอาชนะอาราเบสมาได้0-1ก็เป็นเกมที่น่าเบื่อน่าเบื่อเพราะว่าทางเฮดโค้ช คาร์โล อันเชลอตติก็พักตัวหลักไปหลายตัวเลยนะครับรวมถึงคิเลียน เอ็มบัปเบ้ที่ไม่ได้ถูกพักนะครับลงเป็นตัวจริงแต่ว่า
<laughs> พักตัวเอง
เสือกไปทำใบแดงแบบไม่ควรทำก็เลยได้พักแบบไม่ได้ตั้งใจไปด้วยเลยนะครับส่วน ทางอาร์เซนอลนะครับก็เจอกับเบรนท์ฟอร์ดก็เสมอกันไป 1-1 ในเกมนั้นเนี่ยอาร์เตต้าก็ rotation ตัวผู้เล่นหลักเยอะเหมือนกันก็สรุปได้ว่าทั้ง2ทีมเนี่ยเล่นกันแบบ เหมือนคือถ้าพูดง่ายๆคือเล่นกันแบบขอไปทีเลยอ่ะในเกมลีกที่ผ่านมานะครับเพื่อที่จะแบบตั้งใจลุ้นเอาเกมนี้กันเป็นพิเศษเลยนะครับสภาพความพร้อมของทีมนะครับของอ้างอิงจากแหล่งข่าว กีฬาในประเทศอังกฤษนะครับคาดว่า ตัวผู้เล่นของมาดริดจะมีประมาณนี้นะครับทีโบคูตัวนะครับรักษาประตูเหมือนเดิมนะครับ4ตัวหลังเป็นวาสเกส อาเซนซิโอ รูดิเกอร์ แล้วก็ฟรานกาเซียนะครับ double pivot อาจจะเลือกใช้เป็นวาเวเดกับชัวเมนี่นะครับแล้วก็แผงหน้านะครับโรดิโกเบลลิงแฮมวินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็คิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับส่วนทางของอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะเป็นชุดเดิมเลยนะครับก็คือรายาทิมเบอร์ชาลิบาคิวิออร์ลิวิสเกลลี่นะครับโอเดการ์ดปาเต เดคเคนไรส์นะครับซาก้าเมริโนแล้วก็มาร์ติเนลลี่นะครับก็เรียกว่าจัดชุดที่ดีที่สุดเท่าที่ทั้ง2ทีมจะจัดได้นะครับแน่นอนความได้เปรียบของอาร์เซนอลนั้นอยู่ที่3ลูกแต่
ครับ
แข่งกับมาดริดแล้วก็เตะที่เบนาบิลใช่ไหมครับแล้วก็มีเสียงแซ่ซ้องกันบอกว่าหากจะมีทีมไหน
ครับอืม
comeback ได้ก็ต้องเป็นเรอัลมาดริดในบ้านอ่ะ
อืม อืมครับ
เดี๋ยวผมจะระงับความคิดส่วนตัวไว้ก่อนเชิญครับพี่โอ
ครับผมคิดว่าจาก11ตัวจริงที่คุณพูดมาเนาะหมายถึง ผมคิดว่าคาโลไม่ไว้ใจลูคัสบาสเกตกับฟานกาเซียในเกมใหญ่ นะครับแบ็คขวาอาจจะเปลี่ยนเป็นเอาวาเวเด้ไปเล่นแบ็คขวาแทนแล้วก็ให้เดวิดอาราบามาเล่นแบ็คซ้ายแทนส่วนคู่กลางอาจจะเป็น
อืม
ชูอามาเน่กับ เซบายอสเนาะเซบายอสนัดล่าสุดก็กลับมาลงสนามได้แล้วอะไรเงี้ยครับก็ คิดว่าน่าจะช่วยประคับประคองและคุมจังหวะเกมของเรอัลมาดริดให้มีประสิทธิภาพแล้วต่อกรกับฝั่งของ อาร์เซนอลได้มากขึ้น แล้วเซบายอสในช่วงหลังเนี่ยเล่นเกมรับดีขึ้นเยอะถ้าเทียบกับสมัยตอนที่เคยถูกปล่อยยืมไปกับอาร์เซนอลเนาะแล้วกลับมาเนี่ยเคยถูกจับมาเล่นกลางรับด้วยซ้ำในบางนัดของเรอัลมาดริดนะในฤดูกาลนี้ ส่วนแนวรุกก็เหมือนเดิมนะครับ มาดริดก็พักทั้งวินี่มาเนาะพักทั้งจูดมาได้ลงมาครึ่งหลังแล้วก็เอ็มบัปเป้ก็พักมาอย่างที่คุณบอกเนาะพักตัวเองไปนะครับ ไม่อยากพักว่างอยากถูกพักแต่คาโลเรียกให้ลงก็เลยทำแดงแม่งเลยอะไรประมาณนี้แล้วกัน ผมคิดว่า ดูจากสถิตินะครับตั้งแต่ชื่อเดิมเนาะยูโรป้าอะไรยูโรป้าไอยูโรป้าคัพใช่ปะ แล้วมันเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเรอัลมาดริดไม่เคย ชนะอาร์เซนอลได้เลยแม้แต่เกมเดียวนะแม้แต่เกมเดียวเลยนะครับเจอกันไปแล้ว 4-5 เกมนั่นแหละไม่เคยชนะเลยแล้วฤดูกาลนี้มาดริดเนี่ยทำลายสถิติตัวเองเยอะมากครับทั้งไม่เคยแพ้ลิเวอร์พูล เลยนะครับ ไปเป็น10 ปีก็เสียสถิติไปแพ้ลิเวอร์พูลให้อะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามาดริดจะทำลายสถิติตรงนี้ได้เหมือนกันนะในเกมนี้อาจจะชนะ แต่ไม่มั่นใจว่าจะชนะ เพียงพอไหมกับการเข้ารอบนะครับ แล้วเรอัลมาดริดก็เป็นทีมที่เล่นภายใต้ความกดดันได้ค่อนข้างดีและจังหวะที่ต้องเอาอ่ะ แน่นอนหมายถึงว่ามันเล่นดีมากนะยิ่งกดดันเท่าไหร่เนี่ยทีมนี้จะยิ่ง ตัวจะยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับตัวจะยิ่งโตขึ้น ผมคิดว่ามาดริดชนะ 3-0 แล้วก็ไปวัดกันที่ต่อเวลากระโดดจุดโทษ ไม่รู้จะยังไงนะครับ จะได้หนุกหน่อยนอนเช้าหน่อย
<laughs>
<laughs> ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยนะครับ
ความเห็นของผมนะครับอันนี้ฝากไปถึงแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนที่ผ่านเข้ามา สนับสนุนอหลังเกมนะครับ ไอ เรอัลมาดริดนะครับ เวลาเจองูกับเจอมาดริดเราต้องตีมาดริดก่อนเลยนะครับ มันเป็นทีมที่ไว้ใจไม่ได้นะครับมัน
<laughs>
เห็นนัดหนึ่งมันเป็นอย่างนี้เห็นอีกนัดหนึ่งมันอาจจะเป็นอีกแบบเห็นครึ่งแรกเป็นอย่างนี้เห็นครึ่งหลังมันเป็นอีกแบบนะครับนี่เป็นวิสัยของไอ้ทีมนี้อยู่แล้วนะครับ
อืม นะครับ
อันนี้ไม่ได้พูดเพื่อที่จะทำให้อาร์เซนอลหรือว่าแฟนอาร์เซนอลประมาทนะครับเพราะว่าใช่เรากุมความได้เปรียบอยู่3ลูกมันสุดๆเลยแหละแต่ว่าเล่นในบ้านมาดริดนะครับโมเมนตัมนะครับแฟนบอลการปิดโดมเบนาบิวอะไรพวกนี้เนี่ยผมคิดว่า
อืม อืม
นักเตะของอาร์เซนอลด้วยประสบการณ์ที่ยังน้อยในบอล ถ้วยใหญ่รอบลึกๆเนี่ย
ใหญ่
อาจจะประมาทได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยสติสมาธิเนี่ยต้องอยู่กับเกมเป็นอย่างดีเลยนะครับ ผม ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเช่นแบบว่าเอ็มบัปเป้ได้ยิงเร็วตั้งแต่10นาทีแรก
อ่าครับอืม
มีเอ็มบัปเบ้หลุดไป อาร์เซนอลต้องทำฟาวล์ตัวสุดท้ายเสี่ยงใบแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
คือถ้ามาดริดมันชิงความได้เปรียบจากเรื่องแบบนี้ได้เนี่ยผมคิดว่ารูปเกมเนี่ยเปลี่ยนเร็วมาก
อืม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 
นะครับเพราะนั้นอันนี้คือจุดที่ต้องระวังแต่ถ้าหากว่าไม่มีอะไรมาช่วยมาดริดแล้วนะครับเทียบกันแบบปอนต่อปอนแบบเกมเป็นเหมือนกับที่เล่นที่อังกฤษเนี่ยผมคิดว่ายังไงอาร์เซนอลก็สามารถเข้ารอบได้สบายๆนะครับแต่ผมคิดว่าเล่นที่เมนาเบลเนี่ยมันยังมีมนต์ขลังของไอสนามนี้อยู่นิดหน่อยแหละผมว่าอาร์เซนอลเนี่ยเข้ารอบได้แต่เหนื่อย
อืมอืมอืม
เลยรอบนี้ต้องแบบว่าไล่กันแบบว่ารักษาไม่ให้เสียประตูเพื่อที่จะต้องต่อเวลา
อืมอืม
ผมว่าต้องแบบถึงขนาดนั้นเลยแล้วถ้าหากว่ามันเป็นอย่างพี่อิวพูดจริงว่าต่อเวลาเนี่ยผมคิดว่า โอ้โหถ้าอันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของเทพเจ้าแห่งฟุตบอลแล้วแหละว่าเขาจะเลือกใคร
กูถ้าต่อเวลาผมมองถ้ามันแบบว่าไม่ได้เข้าข้างนะถ้ามาดริดมันทำได้ใน90นาทีอะต่อเวลาเป็นของมาดริดเลยนะ ต่อเวลากับจุดโทษจะเป็นของมาดริดเลยอะไรอย่างเงี้ยผมอยากให้เกมมันออกมาสนุก
นั่นแหละ
มาดริดตกรอบก็ไม่เป็นไรครับแต่อยากให้เกมมันออกมาสนุกแล้วก็คุ้มค่ากับแฟนบอลที่รอคอยเนาะในเกมนี้ ก็เลยอยากให้มันต่อเวลาแบบขอต่อเวลาหน่อย3-0 4-1ก็ได้แบบว่าเกมใหญ่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยอยากดูต่อเวลาเฉยๆไม่ใช่อะไรครับอืม
ส่วนผมนั้นลุ้นให้เดคเคนไรซ์ยิงฟรีคิกเข้าอีกลูกหนึ่งนะครับ
โอ้โห มันไม่เคยยิงเข้าเลยนะมันไม่ยิงเข้าในนัดที่แล้ว2 เม็ดอะนะ
ถ้าเดคเคนไรซ์ยิงฟรีคิกได้อีกลูกหนึ่งที่เบนาเบลแล้วก็มีผลทำให้อาร์เซนอลเข้ารอบต่อไปเดคเคนไรซ์อาจจะมีอนุสาวรีย์อยู่ที่เอมิเรตส์เลย
เออเออเออยอมถ้าอย่างนั้นผมก็ยอมแล้วล่ะถ้ามันจะแบบผีจับยัดแบบสองนัดติดแบบ เออแต่มันมาดริดไม่มีคามาวิงก้าแล้วมันไม่เสียฟาวล์หน้ากรอบเขตโทษแบบง่ายๆ ขนาดนั้นเออ แต่คนที่ทำฟาวล์จุกจิกก็แบบได้อย่างเสียอย่างเนาะคามาวิงก้ามันทำฟาวล์จุกจิกได้ตัดเกมต่อได้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็รอดูกันครับผมก็อยากให้เกมมันสนุก แฟนมาดริดเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหวังว่าตัวเองจะเข้ารอบไหมก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับมาเป็นกำลังใจร่วมกันดีกว่านะครับอย่าเพิ่งท้อ3-0มันยากจริงนะครับผมรู้ว่า3ประตูเนี่ยมัน เป็นอะไรที่ยากมากๆนะในเกมระดับใหญ่แล้วก็ เจอทีมที่ใหญ่มากๆอย่างอาร์เซนอลเนาะ ไม่ใช่ไก่กาจากไหนเลยนะครับเป็นยอดทีมจากเกาะอังกฤษนะครับก็อยากให้แฟนมาดริดทุกคนร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีมรักของพวกเรากันนะครับฮาร่ามาดริดครับ
ครับ มาแสดงพลังกันเยอะๆเพราะว่าคลิปเราล่าสุดนี้โอ้โหเต็มไปด้วยแฟนอาร์เซนอลมาจากไหนก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนั่นแหละไปกระตุกหนวดเสือเข้าให้โอเคครับ
เออ ครับ
และเดี๋ยวหลังเกมจะกลับมาหลังเกมของบาร์เซโลนากับ Dortmund แล้วก็แน่นอนหลังเกมมาดริดกับอาร์เซนอลนะครับถ้าไม่อยากพลาดเวลาเราอัปโหลด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ผ่านเข้ามาดูนะครับคอมเมนต์ความเห็นกันอย่างตามสบายได้เลยนะครับแล้วก็กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็
นะครับ ครับ
เจอกันใน พรุ่งนี้สิใช่ไหมโอเคพรุ่งนี้เจอกัน
ใช่พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้เจอกันครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ